นั่นค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จก็นี่อีกหนึ่งขั้นตอนของนั่นค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จก็นี่อีกหนึ่งขั้นตอนของค่ะ อ่า อาจจะได้ยินเสียงค่ะ เสียงตอนนี้คือเป็นเสียงรถเกี่ยวข้าวคือกันค่ะ ที่หน้าแปลงข้างๆของยายไล่เนาะเพิ่นกำลังเกี่ยวค่ะ นี่ยายไล่มัดข้าวค่ะ เป็นการมัดข้าวซอยตะหนอมค่ะเนาะ ตอนนี้อยู่คนละอยู่คนละเพื่อนค่ะ <laughs> เป็นจังใดเนาะ <laughs> ข้าวเนาะเอาแห้งกันเนาะเป็นเป็นความสามัคคีค่ะ แล้วก็ได้หากับข้าวกับน้ำซุ่มกันเนาะค่ะ กินข้าวไหม้ซุ่มกันตอนที่เฮานั่นค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จก็นี่อีกหนึ่งขั้นตอนของเป็นชาวนานี่หลายขั้นตอนบ่พี่น้องว่าเนาะ หลังจากหว่านกล้าคาดไถแล้วก็มาดำเนาะค่ะปักดำเสร็จแล้วก็ดูแลนู่นนี่ป้อนเข้าไปเป็นทางนี่เอิ้นหนึ่งลาดค่ะเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะยายไล่มัดอยู่นี่หนึ่งลาดเนาะ ค่ะ ขั้นตอนของการเนาะการสมัยก่อนเพิ่นนวดเขาเอาแห้งยายไล่ก็ไปค่ะ ตอนนั้นยายไล่กำลังป้อนเข้าไปเป็นทางนี่เอิ้นหนึ่งลาดค่ะเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะยายไล่มัดอยู่นี่หนึ่งลาดเนาะ ค่ะ ขั้นตอนของการ เอาแล้วค่ะ ขั้นตอนของการทำนานี่อีกหนึ่งขั้นตอนค่ะเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวค่ะ เฮาเก็บ <laughs> คือเฮาจะบ่ได้อยู่ไกลกันเนาะค่ะมัดเขานี่จะไปคนละงานเนาะคำว่างานคือคนละแถวลาดไผลาดมันไปประมาณนี้ค่ะ เป็นว่างเนาะการสมัยก่อนเพิ่นนวดเขาเอาแห้งยายไล่ก็ไปค่ะ ตอนนั้นยายไล่กำลังเพื่อนค่ะ <laughs> เป็นจังใดเนาะ <laughs> นั่นค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จก็นี่อีกหนึ่งขั้นตอนของค่ะ อ่า อาจจะได้ยินเสียงค่ะ เสียงตอนนี้คือเป็นเสียงรถเกี่ยวข้าวคือกันค่ะ ที่หน้าแปลงข้างๆของยายเพื่อนค่ะ <laughs> เป็นจังใดเนาะ <laughs> นั่นค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จก็นี่อีกหนึ่งขั้นตอนของนั่นค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จก็นี่อีกหนึ่งขั้นตอนของเกี่ยวเสร็จแล้วเฮาก็พักไว้จักมือหนึ่งหรือสองแดดนั่นไหมคะเนาะสองถึงสามมือเฮาก็มัดเข่าค่ะ ตรงนี้เอิ้นเป็นขั้นตอนของการมัดเข่านั่นค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จก็นี่อีกหนึ่งขั้นตอนของฟังกับตะหนอมค่ะ อยู่คน อยู่คนละงานเนาะยายจะมัดนี่ก็จะบ่เห็นเนาะค่ะ เพิ่นนวดแล้วเฮาก็จะมีเข่าอยู่ที่อยู่ตรงเฮามัดนี่ เพิ่นก็จะบ่ออกเบิดเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่า ตัดไม้ตอกนะคะกำลังใหญ่เนาะค่ะไป พวกผู้หญิงไปก็จะได้ไปตีข้าวสนุเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะมีข้าวสนุด้วยค่ะตอนตอนที่นวดข้าวกันเนาะซุมื้อนี้กำลังใหญ่เนาะค่ะไป พวกผู้หญิงไปก็จะได้ไปตีข้าวสนุเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะมีข้าวสนุด้วยค่ะตอนตอนที่นวดข้าวกันเนาะซุมื้อนี้เอาไม้ตอกออกแล้วก็จะเห็นข้าวตรงนั้นเพิ่นก็จะหล่นลงมาเนาะ แล้วก็ต้องมีการตีข้าวสนุประมาณนี้นะคะก็ได้บรรยากาศนั่นแต่ เอาแล้วค่ะขั้นตอนของการทำนานี่อีกหนึ่งขั้นตอนค่ะเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวค่ะ เฮาเก็บฟังกับตาหนอมค่ะอยู่คน อยู่คนละงานเนาะจะได้จะมัดเขาเนาะเอาแห้งกันเนาะเป็นเป็นความสามัคคีค่ะแล้วก็ได้ หากับข้าวกับน้ำซุ่มกันเนาะค่ะกินข้าวไหม้ซุ่มกันตอนที่เฮาเนาะการสมัยก่อนเพิ่นนวดเขาเอาแห้งยายไลก็ไปค่ะตอนนั้นยายไลกำลัง เอาแล้วค่ะขั้นตอนของการทำนานี่อีกหนึ่งขั้นตอนค่ะเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวค่ะ เฮาเก็บกำลังใหญ่เนาะค่ะไป พวกผู้หญิงไปก็จะได้ไปตีข้าวสนุเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะมีข้าวสนุด้วยค่ะตอนตอนที่นวดข้าวกันเนาะซุมื้อนี้ข้าวเนาะเอาแห้งกันเนาะเป็นเป็นความสามัคคีค่ะแล้วก็ได้ หากับข้าวกับน้ำซุ่มกันเนาะค่ะกินข้าวไหม้ซุ่มกันตอนที่เฮา <laughs> คือเฮาจะบ่ได้อยู่ไกลกันเนาะค่ะมัดเขานี่จะไปคนละงานเนาะคำว่างานคือคนละแถวลาดไผลาดมันไปประมาณนี้ค่ะ เป็นว่างนั่นค่ะแล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จกันนี่อีกหนึ่งขั้นตอนของเพื่อนค่ะ <laughs> เป็นจังใดเนาะ <laughs> นี่ก็จะบ่เห็นเนาะค่ะเพิ่นนวดแล้วเฮาก็จะมีเขาอยู่ที่จุดตรงเฮามัดนี่เพิ่นก็จะบ่ออกเบิดเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่าตัดไม้ตอกนะคะ <laughs> คือเฮาจะบ่ได้อยู่ไกลกันเนาะค่ะมัดเขานี่จะไปคนละงานเนาะคำว่างานคือคนละแถวลาดไผลาดมันไปประมาณนี้ค่ะ เป็นว่างนี่ก็จะบ่เห็นเนาะค่ะเพิ่นนวดแล้วเฮาก็จะมีเขาอยู่ที่จุดตรงเฮามัดนี่เพิ่นก็จะบ่ออกเบิดเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่าตัดไม้ตอกนะคะเนาะการสมัยก่อนเพิ่นนวดเขาเอาแห้งยายไลก็ไปค่ะตอนนั้นยายไลกำลังดีเนาะ สมัยก่อนเพิ่นก็จะอ่า จะนวดเอาไหมคะนะพอเวลานวดเขานี่ก็จะเอิ้นกันนะเพิ่นเอิ้นลงแขกนะคะลงแขกนวดแถวนี้ตาน้อมนัดอีกแถวนึงค่ะก็เลยยังบ่ทันเห็นตาน้อมเนาะเดี๋ยวคลิปหลังก็จะเห็นตาน้อมค่ะบอกว่าคลิปนี้อ่ายายไลมัดอยู่คนเดียวค่ะเนาะ สมัยก่อนเพิ่นก็จะอ่า จะนวดเอาไหมคะนะพอเวลานวดเขานี่ก็จะเอิ้นกันนะเพิ่นเอิ้นลงแขกนะคะลงแขกนวดตอนเข้าไปเป็นทางนี่เอิ้นหนึ่งลาดค่ะนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะยายไลมัดอยู่นี่หนึ่งลาดเนาะ ค่ะ ขั้นตอนของการ <laughs> คือเฮาจะบ่ได้อยู่ไกลกันเนาะค่ะมัดเขานี่จะไปคนละงานเนาะคำว่างานคือคนละแถวลาดไผลาดมันไปประมาณนั้นค่ะ เป็นว่างนี่บ่มีค่ะบ่มีเลยเนาะแต่ยายไลก็บ่ได้นวดค่ะยายไลก็จะใส่รถมาสีเอาเนาะขอบคุณค่ะมานั่งอยู่ห่ม <laughs> แต่อยากเว้ากับเพิ่นเป็นชาวนานี่หลายขั้นตอนบ่พี่น้องว่าเนาะ หลังจากหว่านกล้าคาดไถแล้วก็มาดำเนาะค่ะปักดำเสร็จแล้วก็ดูแลนู่นนี่นี่เนาะ สมัยก่อนเพิ่นก็จะอ่า จะนวดเอาไหมคะเนาะพอเวลานวดเขานี่ก็จะเอิ้นกันนะเพิ่นเอิ้นลงแขกนะคะลงแขกนวดกำลังใหญ่เนาะค่ะ ไป พวกผู้หญิงไปก็จะได้ไปตีข้าวสนุเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ มีข้าวสนุด้วยค่ะตอนตอนที่นวดเขากันเนาะซุมื้อนี้ เอาแล้วค่ะ ขั้นตอนของการทำนานี่อีกหนึ่งขั้นตอนค่ะเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวค่ะ เฮาเก็บมานวดเขานี่ม่วนม่วนค่ะสมัยที่ยายไลเป็นนักนะ <laughs> มัดเขาเราก็จะประมาณนี้ละยายไลก็ได้ค่ะ ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิดมื้อมานวดเขานี่ม่วนม่วนค่ะสมัยที่ยายไลเป็นนักนะ <laughs> มัดเขาเราก็จะประมาณนี้ละยายไลก็ได้ค่ะ ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิดมื้อนี่บ่มีค่ะบ่มีเลยเนาะแต่ยายไลก็บ่ได้นวดค่ะยายไลก็จะใส่รถมาสีเอาเนาะขอบคุณค่ะมานั่งอยู่ห่ม <laughs> แต่อยากเว้ากับเพิ่นเนาะการสมัยก่อนเพิ่นนวดเขาเอาแห้งยายไลก็ไปค่ะ ตอนนั้นยายไลกำลังมานวดเขานี่ม่วนม่วนค่ะสมัยที่ยายไลเป็นนักนะ <laughs> มัดเขาเราก็จะประมาณนี้ละยายไลก็ได้ค่ะ ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิดมื้อเพื่อนค่ะ <laughs> เป็นจั่งใดเนาะ <laughs> นี่ก็จะบ่เห็นเนาะค่ะ เพิ่นนวดแล้วเราก็จะมีเขาอยู่ที่อยู่ตรงเฮามัดนี่ เพิ่นก็จะบ่ออกเบิดเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า ตัดไม้ตอกนะคะกำลังใหญ่เนาะค่ะ ไป พวกผู้หญิงไปก็จะได้ไปตีข้าวสนุเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ มีข้าวสนุด้วยค่ะตอนตอนที่นวดเขากันเนาะซุมื้อนี้เอาไม้ตอกออกแล้วก็จะเห็นเขาตรงนั้นเพิ่นก็จะหล่นลงมาเนาะ แล้วก็ต้องมีการตีข้าวสนุประมาณนี้นะคะก็ได้บรรยากาศนั้นแต่ <laughs> คือเฮาจะบ่ได้อยู่ไกลกันเนาะค่ะมัดเขานี่จะไปคนละงานเนาะคำว่างานคือคนละแถวลาดไผลาดมันไปประมาณนั้นค่ะ เป็นว่างนั่นค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเสร็จก็นี่อีกหนึ่งขั้นตอนของนี่ก็จะบ่เห็นเนาะค่ะ เพิ่นนวดแล้วเราก็จะมีเขาอยู่ที่อยู่ตรงเฮามัดนี่ เพิ่นก็จะบ่ออกเบิดเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า ตัดไม้ตอกนะคะ นี่ก็จะบ่เห็นเนาะค่ะ เพิ่นนวดแล้วเราก็จะมีเขาอยู่ที่อยู่ตรงเฮามัดนี่ เพิ่นก็จะบ่ออกเบิดเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า ตัดไม้ตอกนะคะ เอาไม้ตอกออกแล้วก็จะเห็นเขาตรงนั้นเพิ่นก็จะหล่นลงมาเนาะ แล้วก็ต้องมีการตีข้าวสนุประมาณนี้นะคะก็ได้บรรยากาศนั้นแต่ เอาแล้วค่ะ ขั้นตอนของการทำนานี่อีกหนึ่งขั้นตอนค่ะเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวค่ะ เฮาเก็บกำลังใหญ่เนาะค่ะ ไป พวกผู้หญิงไปก็จะได้ไปตีข้าวสนุเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ มีข้าวสนุเด้ค่ะตอนตอนที่นวดข้าวกันเนาะซุมื้อนี้เกี่ยวเสร็จแล้วเฮาก็พักไว้จักมื้อหนึ่งหรือสองแดดนั่นแหมค่ะเนาะสองถึงสามมื้อเฮาก็มัดข้าวค่ะ ตรงนี้เอิ้นเป็นขั้นตอนของการมัดข้าวการอ่า เป็นชาวนาเนาะขั้นตอนนี้คือใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเฮามัดแล้วเฮาก็จะขนขึ้นใส่ลานแล้วก็ก็จะเอารถมาสีไล่เนาะเพิ่นกำลังเกี่ยวค่ะ นี่ยายไล่มัดข้าวค่ะ เป็นการมัดข้าวซอยตาหนอมค่ะเนาะ ตอนนี้อยู่คนละอยู่คนละฝั่งกับตาหนอมค่ะ อยู่คน อยู่คนละงานเนาะยายไล่จะมัดข้าวเนาะเอาแรงกันเนาะเป็นเป็นความสามัคคีค่ะ แล้วก็ได้ หากับข้าวกับน้ำซุมกันเนาะค่ะ กินข้าวใหม่ซุมกันตอนที่เรามานวดข้าวนี่ม่วนม่วนค่ะสมัยที่ยายไลเป็นเด็กน้อย <laughs> มัดข้าวแล้วก็จะประมาณนี้ล่ะยายไลก็ได้ค่ะ ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิดมื้อตอนข้าวไปเป็นทางนี่เอิ้นหนึ่งลาดค่ะเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะยายไลมัดอยู่นี่หนึ่งลาดเนาะ ค่ะ ขั้นตอนของการเกี่ยว